อ๋อมันแตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ
มันได้อย่างนี้ไงให้ได้อีก
ครับนู่นเนาะ
นั่นตัวผู้แค่7 เดือนนั่นน่ะ ถุงนี่30 ตัวตัวเมีย
งวงยังไม่ค่อยออกเลย งวงยังไม่ยาว ร้อนมันหอมนะ
อืม
เดี๋ยวก็วิ่งใส่ระเบิด มา เอามาจากหนองบัวลำพู จ้ะ ไก่หนองบัว ถ้าเขาขายออกเราก็ไม่มีไก่ที่จะส่ง ก็เลยป้าก็เลยว่าจะน่าจะ360แล้วก็เบาโยคำเกิ้ง
อืม โอ้ อันนี้อายุกี่เดือนแล้วครับป่ะ
5 เดือน
ใช่ไหมโครงสร้างไว้ก่อนนะ
อันนี้มีจะพูดนี่ แต่ด้านนี้ตัวเมียมัน
มันเหยียบผสมใช่ไหม
ค่ะ ถึงยำบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บอยู่เนาะ
อันนี้ก็เท่ากับว่า
ไก่ประมาณ150 ตัวอยู่นั่นน่ะ อันนี้ประมาณ170
อืม อ๋อมันเขี่ยเนาะ
จ้ามันถึงเขี่ยอาหารเขา เนี่ยเห็นไหมตัวเมียใจแอนแค่
อืม
อันนี้ลูกน้อยป้าจะทำ
มันพ่อพันธุ์เนาะตัวขาว
จ้าเอาปล่อยไว้มันมีตัวไข่แล้วด้วย
อืม
ก็เลย อันนี้มันน่าจะอยู่ระหว่าง4 เดือนไข่ขาว
อืม
ก็จะทำฝูงไข่ขาวอีกฝูงเห็นไปไหนหรอ
ก่อนหน้าที่เราจะเจอปัญหาโควิดเนี่ยเราไปขายยังไงปะช่วงนั้น
ตอนนั่นนะของป้าน่ะป้าขายเป็นเขาพวกภัตตาคาร
อืม
เขาจะสั่งมาจากกรุงเทพทีละ100 150 ตัวที่เราเชือดแล้วก็ส่ง เราไปเชือดเองส่งเอง
อืม
แต่เขาก็มารับเอาที่โรงเชือดสีคิ้ว
อืม
เขาจะมารับเอาตรง พอมาปี61เริ่มจะ ขยับขยายตรงที่ไก่งวงราชบุรีป้าโยนตลาดให้ไก่งวงราชบุรีเป็นผู้รับไปบอกว่า
อืม
ตลาดในกรุงเทพ ให้คุณน่ะตีตลาดให้ได้ พอเขาตีตลาดได้เขาก็เป็นคนมาเอาไก่เราไม่ใช่เราเอาไก่เขา
อืม
แต่ก่อนเนี่ยป้าจะต้องเอาไก่จากราชบุรีมาลงเพื่อเชือดส่งเขา
ครับ
ทีนี้ก็เลยโยนไปให้ไก่งวงราชบุรีเป็นคนทำ
อืม
แล้วนี่ตลาดไปได้สวย บอกได้เลยไม่มีแต่ไก่ผสม
อืม ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับตอนนี้
ราคาอยู่ในกลุ่มเรา120 บาทต่อกิโลแต่เลี้ยงไก่งวงมันไม่เหมือนไก่อย่างอื่นนะคะ
อืม
มันไม่ตกตะชั่ง
ครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งได้ราคา